ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
อืม
อืม
ก็ผมดูแลอยู่นะครับตอนเนี้ย
จริงๆ จริงๆจริงๆจริงๆถ้าพูดความจริงมาผมไม่ได้อะไรเลยครับผมโอเคเลยแบบผมแค่ต้องการความจริงตอนนี้เลยครับ
น้องผม
เพราะว่ามันม้วนคนละม้วนกันเลยเนี่ย
ไม่คุณ คือน้องผมอ่ะเขาฝากผมดูแล
ครับ
นะ
อ๋อ
อ่ะ
ก็คือเหมื
น้องผมตายไหมตอนนี้ก็คือก็ยังหาศพไม่เจอครับ
อน
แค่หายตัวไป
โอเคเอาให้ผมเรียบเรียงใหม่นะก็คือน้องคุณเนี่ย ยังมีความสัมพันธ์ชอบกับคุณโรเซ่อยู่ก็เลยส่งให้คุณเนี่ยมาดูแลเขา
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมแต่ว่า คุณโรเซ่เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนเนี้ยหัวสมองเขาเนี่ย เขารู้สึกอะไรอยู่ นะครับ ซึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องระหว่างพวกคุณสองคนเนี่ยจะต้องคุยกัน จะต้องเคลียร์กัน แล้ว คือผมเนี่ยมันงงไปหมดแล้ว <laughs>
ไม่ต้องงงหรอกครับก็อย่างที่ผมบอกก็คืออ่ะตอนนี้ก็คือถ้าจากข่าวอะคือน้องผมหายตัวไป
ผมงงหมดแล้ว
แต่ว่าสักเขาก็ยังไม่เลิกกันตายไหมนี่ผมก็ไม่รู้ครับ
สรุปตายสรุปตาย สรุปตายหรือหายตัวไปเลือกสักทางหนึ่งครับ
หายตัวไปครับ
<chuckles>
แต่ส่วนใหญ่ก็บอกว่าตายแต่ว่ายังไม่เจอศพครับผมก็เลยตีว่าน้องผมยังไม่ตาย
เหรอครับแล้ว ไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนเลยเหรอครับ
ไม่รู้ครับ
อืม แล้วคืออยากจะให้เรื่องนี้มันจบยังไงครับ ให้ผมหายไปเหรอครับ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการใช่ไหม
ง่ายๆนะผมไม่อยากให้คุณยุ่งอะ
อย่าให้ผมยุ่ง
คุณเลิกยุ่งกับโรเซ่ใช่ครับ
ให้ผมเลิกยุ่งกับคุณโรเซ่ อันนั้นเป็นความต้องการของคุณแล้วคุณโรเซ่ล่ะครับ
ก็ ก็เซ่กับน้องของพี่ท็อปสัน ก็เป็นแฟนกันครับแต่ว่า ด้วยความที่เขาหายตัวไป แต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาอาจจะตายไปแล้ว เซ่ก็คิดว่าเออเซ่ไม่จำเป็นต้องรอเพราะว่าเขาไม่เคยบอกอะไรเซ่เลยว่าเขาไปไหน ถ้าเขาไม่ตายจริงๆเขาก็ควรติดต่อมาถูกไหมคะ แต่ว่า เขาไม่ได้ติดต่อหรือส่งข่าวอะไรเซ่เลย
ครับ แล้วคุณโรเซ่คิดว่าผมควรต้องเลิกยุ่งกับคุณโรเซ่ไหมครับ
อันนี้แล้วแต่คุณปีเตอร์เลยครับ
ดีครับดีครับ
ไม่มันต้องขึ้น
เซ่ไม่อยาก
แวะมา
มันต้องแล้ว
บังคับใคร
ดูละครหลังข่าวกันก่อนครับเดี๋ยวค่อยเริ่มอย่างเป็นทางการ
มันไม่ใช่การบังคับครับมันขึ้นอยู่กับคุณโรเซ่ครับ
ไอ้จริงมันไม่ได้เกี่ยวกับคุณโรเซ่หรอกครับมันเกี่ยวกับคุณครับที่รู้อยู่แล้วว่าเขามี ถึงว่าตัวจะไม่อยู่แต่เขาก็ยังมีศักดิ์อยู่ครับ
ไม่ คือ
คุณจะยุ่งอยู่หรือเปล่า
อ่า แต่ว่าเขาไม่ได้บอกเต็มปากนะว่าแบบ
ตะใหม่เข้าสิง ตะใหม่เข้าสิงเลย
ว่า เขาเป็นอะไรกันตอนเนี้ย
ตะใหม่เข้าสิงร่างเดี๋ยวนี้ เชื่อกู
เขาก็บอกว่าตายไปแต่ว่าไม่มีการบอกว่าอยู่ไหนไปไหน
ผมถาม อ่าฮะ
หรือว่าการทักหาอะไรอย่างงี้เขาก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกเขาจะไปอยู่ตรงไหน ซึ่งมันเป็นคำตอบที่
ตะใหม่ถ้าไม่เข้าสิงนี้เขาเคลมแล้วนะตำรวจเคลมแล้วนะเอ้า
ยังไม่ชัดเจน ช่วยเคลียร์ตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ
อะตะใหม่ไม่เข้ามาเนี่ย
ผมถามโรเซ่อีกทีแล้วกันว่า
โดนนะ
ก็คือไม่มีแล้วครับความรู้สึกหรือว่าก็คือพร้อมจะมีคนใหม่แล้วพร้อมจะให้ผู้ชายเข้ามา ถูกไหม
เซ่ก็ให้เวลาเขาแล้วนะคะเซ่ก็รอเขาอยู่ แต่ พี่ก็ลองคิดดูอะว่าถ้าเขายังรักเซ่จริงเขาก็ควรติดต่อมาหรือเปล่า เขาจะปล่อยให้เซ่รอทำไมแบบนี้ แล้วคือถ้าเซ่ต้องรอต่อไปแบบนี้เรื่อยๆอะ เซ่จะรอไปเพื่ออะไรเหรอคะ ถ้าเขาแคร์เซ่จริงเขาควรที่จะติดต่อกลับมา
ตะใหม่มาได้แล้ว
ครับผมคุณท็อปสัน
action ตะใหม่ action
ก็เข้าใจครับ แต่ว่าอ่ะก็คุณปีเตอร์ก็คือก็จะไม่ ตรงนี้ก็คือจะไม่เลิกยุ่งถูกไหม แค่นั้นเองผมต้องการคำตอบนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ในเมื่อเขาไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว แล้วเขา เหมือนที่พร้อมจะ move on จริงๆผมก็เลยรู้สึกว่า
ดูไม่มีอะไรทำดีนะตำรวจ
มันก็ไม่ใช่ความผิดของผมที่ผมจะต้อง
พี่แซค
ผม
ยิงไปเลยไหมนี่ไอ้ดอก
พูดไม่ถูกแล้วเนี่ย
พี่แซค
ว่า
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจครับผมจะได้รู้ไงครับว่า
ครับ
แซคได้ยินปะเนี่ย
คุณปีเตอร์ก็โอเค
ได้ยินว่า
ครับผม
ก็
อันนี้คือ
เลือกแบบนี้ครับ
คือผมไม่ได้มาแบบร้ายๆหรือว่าแบบมาแบบอะไร
อันนี้คือ
อ๋อเขาแย่งมีกัน
คือถ้า พวกคุณเป็นห่วงเป็นพี่น้องแต่จริงๆผมก็ โอเค แต่ว่า
ผมก็เหมือนเป็นตัวแทนของน้องผมแหละครับ
ครับผม
ผมก็ ถ้าน้องผมอยู่ตรงนี้ก็คงรู้สึกเหมือนกันก็คือ
ก็เห็น
<laughs>
อยากให้มีผู้ชายเข้ามา
แต่สุดท้าย
ครับ
ไอ้เหี้ยกูจะหลุดไอ้สัตว์
มันก็ต้องขึ้นอยู่กับ ระหว่าง เจ้าตัวครับ เพราะว่าเราบงการชีวิตคนไม่ได้หรอกครับ
ก็
ไป AirDrop กันก่อนไหม
เราก็พร้อม
<chuckles>
รับผลที่ตามมาถูกไหมล่ะ
ครับ ผมพร้อมครับ
เอาแล้วตะคิวเข้าล่าง
ผมมีศักดิ์ศรีพอครับการเป็นลูกชาย
ตะคิวเข้าล่างแล้วมึง
นี่แหละครับคนใจสอน แบบนี้เลย
เข้าล่าง นี่มาชาตินี้
ก็ถือว่าคุณเป็นลูกผู้ชายที่ดี
ผมมากครับ ผมก็ respect คุณเหมือนกันนะครับ ที่คุณออกหน้าให้น้องคุณขนาดเนี้ย
ไม่ได้ออกหน้าก็เมียเขาเหี้ย
ครับผมไม่ใช่แค่นี้หรอกครับที่ผมจะออกหน้าให้
ก็เมียเขาไอ้สัตว์เขาจะกระทืบไหม
มีอีกเยอะเลยใช่ไหมครับที่คุณจะออกหน้า
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าไป airdrop กันก่อนไหมเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์กัน เดี๋ยวเราไม่ไป
ได้ครับ
airdrop เราเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องของผมอีกตอนนี้ อ่ะแยกย้ายก่อนแยกย้ายครับทุกคน
รอตรงนี้แหละครับ
ครับเดี๋ยวผมต้องไปออกเวรครับไปรอ
ได้ครับ
ไปเข้า airdrop เดี๋ยวผมกลับมาใหม่นะ ไปด้วยไปด้วยพี่ไฟ
ถ้าไม่มี airdrop นะกูเอาแล้ว
ไม่ทัน อ้าว
เฮียมึงดูมันดิ
จ้องทำไม
มันยอมที่ไหน
นี่
เอา
จ้องทำไม
มึงดู มันพูดดิ
ไงอ่ะ เป็นผมกระทืบแล้วเอาต้องกระทืบแล้ว
เฮีย กู ไม่
จ้อง
ติด airdrop เนี่ยกูเอายุเมื่อกี้แม่งน้อยเลย แม่งเยอะกู
ฟาร์มไม่แวร์
มันนิดเดียวเองพี่ได้อยู่
ทุกที่ ทุกที่
มึงช่วยปะล่ะอ่ะถ้ากูอะ
เลเบลใช่ไหมอ้าวเลเอาถึงไหนถึงกันเลเบลใช่ไหม
กู ไม่ เลเบลกูตีอยู่แล้วเลเบลอะ
อ่ะก็ได้
แต่ว่า
ไม่ถ้าพี่ตีผมก็ตีเอา
กูจะไม่ได้แหละ airdrop แต่กูจะ กูแน่ปลอมตัว แต่กูจะ
เดี๋ยวผมใส่ชุดประชาชนมาช่วยเลย
แต่กูแน่ปลอมตัวแล้วหาแม่งกระทืบแม่ง แม่งทำงานไม่ได้
ได้พี่ ไม่มีปัญหาพี่บอกผมส่งโลมา
เดี๋ยวเปรี้ยวเอง
โอเคเนาะบอกไม่ใช่
ได้พี่ ครับพี่ได้ครับ
ฟาร์มอะไรเนี่ย
ผมฟาร์มปูนครับพี่ airdrop กันครับ
airdrop นะ ไม่ได้ airdrop มึงชนะสีขาวได้ไง
ฮะ ไม่รู้เหมือนกันเขาตั้ง20ป่ะผม14
airdrop อะ
13เอง
ใช่เหรอ
มั่วๆซั่วๆชนะเฉยเลย
อาวุธเขาอันนี้ปะ หนึ่ง
ครบมีหมัดอยู่คนนึงผมเห็นหมัดคนเดียว
แต่มันนั้นได้มันนะ
ได้มันอยู่
โอเคเนาะ
ไปพี่ airdrop
เฮ้ยมี airdrop แล้วกูเมื่อกี้นะไอสัตว์นะลูกป้า ป้าเอาจริงมัน
หนูนี่มาหนู
จะแย่งแฟนพ่อเราอะ แฟนพ่อเรารออะไร
งั้นพี่ไปก่อนนะพี่ไป airdrop ไปหนูไปกัน
ได้หนูไม่ไปหนูรอตรงเนี้ยแหละหนูจะหม่ำหม่ำ
โอเค โอเคงั้นหนูพี่ฝากรถด้วยงั้น
ได้ค่ะหนูจะดูแลรถให้
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ปลดล็อกรถให้อ่ะฝากรถด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
ขึ้นรถได้ไหม โอเค
ขึ้นได้ค่ะ
โอเคค่ะ โอ้
เอาครับ
ยหน้าก็ยังไม่ได้ล้างไอ้เหี้ย
เดี๋ยว แฟนพี่โนอา
อยู่กับแฟนพี่โนอา
เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว KSOC กันด้วยนะครับ